ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันอมรัตน์ โชคปมิตต์กุลผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลจากนครปฐมค่ะท่านประธานคะวันนี้ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างมากนะคะที่ได้พบกับสำนักงานตัวแทนของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่เข้ามาชี้แจงในวันนี้ดิฉันอ่านรายงานสองฉบับนี้นะคะทั้งเล่มสีฟ้าแล้วก็เล่มสีชมพูด้วยความรู้สึกชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะว่าสามารถจัดทำรายงานได้อย่าง ละเอียดแล้วก็มีประสิทธิภาพแล้วก็มีประโยชน์ต่อผู้อ่านมากโดยเฉพาะเล่มสีชมพูนี้นะคะดิฉันจริงๆแล้วไม่อยากให้เรารับทราบกันเฉพาะในสภาเท่านี้นะคะมีคำว่าลับอยู่แล้วก็ไม่เปิดเผยต่อสาธารณชนค่ะจริงๆแล้วประชาชนที่เป็นเจ้าของภาษีอากรก็ควรจะได้รับทราบนะคะผลการดำเนินงานของกสทช.ในช่วงปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ จากรายงานสองเล่มนี้นะคะทำให้ดิฉันได้ทราบว่า ในการทำงานของกสทช.มีความผิดปกติของเบี้ยประชุมถึงห้าสิบล้านบาทนะคะ มีงบเดินทางไปต่างประเทศที่มหาศาลแล้วก็ปีที่ไม่ใช่โควิดนี่คณะกรรมการบอร์ดของกสทช.เดินทางไปต่างประเทศถึงมากกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันในสามร้อยหกสิบห้าวันต่อปีค่ะก็ไม่ทราบว่าจะสามารถทำงานได้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะคะ ดิฉันได้ทราบถึงความผิดปกติในการใช้งบในการประชาสัมพันธ์ที่สตง.ได้ระบุเอาไว้นะคะในรายงานเล่มสีชมพูว่าการมีความผิดปกติของการใช้งบประชาสัมพันธ์ สามสิบสี่จุดหก ล้านบาทนะคะ ที่บอกว่าไม่มีประสิทธิภาพและไม่ได้ผลคุ้มค่าค่ะ อีกอย่างหนึ่งดิฉันได้เห็นการทุจริตการเบิกค่ารักษาพยาบาลด้วยใบเสร็จปลอมถึงห้าล้านกว่าบาทนะคะในปีก่อนแล้วก็ได้ทราบว่ามีการลงโทษไปแล้วซึ่งอันนี้ก็ขอยกเครดิตให้กับสตง.นะคะที่ตรวจเจอดิฉันได้พบว่าเครือข่ายเน็ตประชารัฐของปีหกหนึ่งจำนวนสามสิบล้านบาทนะคะโครงการเน็ตประชารัฐสามสิบล้านบาทมีความล่าช้ามากไปถึงหนึ่งปีด้วยค่ะดิฉันก็ได้ทราบจากรายงานฉบับนี้เช่นกันนะคะรวมทั้งหลายปีที่ผ่านมาซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วห้าปีที่ผ่านมางบประมาณของกสทช.ก็ประมาณ ห้าพันห้าร้อย กว่าล้านบาทมีการเบิกนะคะไม่เต็มเบิกจ่ายงบนะคะเพียงห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถึงหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านี้เท่านั้นนะคะถือว่าเป็นการเบิกจ่ายงบประมาณตั้งงบประมาณไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เบิกจ่ายได้สำเร็จแค่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์โดยเฉพาะในปีหกหนึ่งที่ผ่านมาน้อยที่สุดนะคะก็คือเบิกจ่ายได้เพียง ห้าสิบสองจุด เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะนับว่าเบิกจ่ายได้ต่ำสุดในรอบห้าปีทั้งหมดนี้สะท้อนอะไรคะทั้งหมดนี้สะท้อนว่าการทำงานของกสทช.ยังไม่ได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ยังมีความบกพร่องมีรูรั่วอีกมากมายนะคะที่จะต้องดำเนินการปรับปรุงและแก้ไขท่านประธานคะผู้ใดครองสื่อผู้นั้นครองโลก ดิฉันคิดว่าคำกล่าวนี้เป็นความจริงอย่างที่สุดในยุค ห้าจี นี้นะคะ ยุคที่การกิจการการสื่อสารโทรคมนาคมมีความสำคัญระดับโลก ยุค ห้าจี ที่คนสามารถจะใช้คลื่นไปทำทุกอย่างในธุรกิจได้ ส่งผลให้กรมไปรษณีย์โทรเลขเดิม ซึ่งปัจจุบันได้แปรสภาพมาเป็นกสทช.เป็นองค์กรที่มีผลประโยชน์ มีเครือข่ายมหาศาลนะคะ เนื่องจากเป็นผู้จัดสรรคลื่นความถี่ทั้งวิทยุโทรทัศน์โทรโทรคมนาคมทั้งทั้งหมดนะคะอยู่ในมือของกสทช.เจ็ดท่านนี้นะคะเรียกว่าเป็นอรหันต์เพราะฉะนั้นนะคะหน้าที่หลักในการจัดสรรคลื่นความถี่นี้กับผลประโยชน์มหาศาลดิฉันยังสนใจน้อยกว่าหน้าที่รองซึ่งจริงๆแล้ว ประชาชนจะรับทราบไหมคะว่าจริงๆหน้าที่ที่สำคัญไม่แพ้ไปกว่าหน้าที่หลักคือการจัดสรรคลื่นความถี่กสทช.จะต้องเอ่อรักษาผลประโยชน์ในด้านสิทธิเสรีภาพในการรู้ข้อมูลข่าวสารให้รอบด้านของประชาชนมีหน้าที่พิทักษ์และคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนเรื่องการสื่อสารด้วยค่ะ ท่านประธานคะเนื่องจากเป็นองค์กรขนาดใหญ่ผลประโยชน์มหาศาลก็จึงเป็นที่ที่ผู้มีอำนาจของเราเนี่ยนะคะจะส่งคนของตัวเองมานั่งเป็นบอร์ดเราจะเห็นว่าบอร์ดตั้งแต่ชุดแรกจนถึงชุดปัจจุบันมีแต่นายพลพลเอกพลโท ทั้งนั้นนะคะเป็นสัดส่วนที่เป็นสาระสำคัญอยู่ในบอร์ดกสทช.ทุกชุดจนกระทั่งถึงชุดปัจจุบันดิฉันก็ไม่ทราบว่าถ้าเกิดกองทัพก้าวก่ายแทรกแซงไม่ว่าจะเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจหรือบอร์ดทุกอย่างรวมทั้งกสทช.แบบนี้เราจะมีมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนหลายๆคณะไปทำไมคะมีกองทัพอย่างเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ อาชีพโบราณอย่างกองทัพนะคะทำไมถึงได้ไม่ได้ไม่ปล่อยวางแล้วก็ไปแทรกซึมอยู่ทุกองคาพยพดิฉันอยากให้กสอยากให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเวลาที่ไปตรวจนะคะในงบขององค์กรอิสระในงบอะไรช่วยสังเกตดูด้วยค่ะว่าบอร์ดของ ทุกที่นั้นนะคะเป็นสัดส่วนของนายพล พ่อสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ จนกระทั่งมีข้อคอรหาว่าบอร์ดของกสทช.เป็นที่ รวมของ ตำรวจแล้วก็ทหารนายพลที่เกษียณอายุค่ะ ท่านประธานครับทำอย่างกับว่าบ้านเมืองเรานี้จะเป็นอยุธยาที่สิ้นคนดีแล้วนะคะถึงจะต้องใช้อาชีพโบราณอย่างทหารเข้าไปแทรกซึมทุกองคาพยพทุกบอร์ดรัฐวิสาหกิจและรวมทั้งกสทช.ก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นด้วยค่ะ จริงอยู่นะคะบางครั้งนายพลแม่ทัพนายกองก็อาจจะมีความรู้ด้านการสื่อสารบ้างดิฉันไม่เถียงค่ะแต่กรอบความคิดของข้าราชการประจำตลอดชีวิตดิฉันว่ามันไม่ได้สร้างสรรค์นะคะเรายังมีคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านอื่นๆที่จะมาทลายกำแพงนะคะทะลุกรอบมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะนำพากสทช.
ให้สามารถเป็นจุดนำการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้มากกว่านี้ค่ะเรื่องที่น่าตกใจนะคะท่านประธานบอร์ดของกสทช.มีเงินเดือนมากกว่าท่านประธานค่ะท่านประธานฟังอยู่หรือเปล่าคะบอร์ดนะคะบอร์ดของเงินโดยเฉพาะประธานบอร์ดนะคะเงินเดือน สามแสน ขอสไลด์ด้วยค่ะ สามแสน กว่าบาทนะคะมากกว่าท่านประธานมากกว่ามากกว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมากกว่าตุลาการศาลทั้งสิ้นนะคะ สามแสน กว่าบาทค่ะแล้วก็กสทช.ที่เป็นคณะกรรมการปกติก็เงินเดือน สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่รวมค่าตอบแทนอื่นๆนะคะโดยเฉลี่ยแล้วนะคะไม่ว่าจะค่ารับรองอีกเดือนละ สองแสน บาทซึ่งถ้าเกินจากนี้สามารถจะเบิกจ่ายได้ตามจริงนะคะสามารถตั้งคณะอนุกรรมการสามารถตั้งที่ปรึกษาส่วนตัวเงินเดือน หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทดิฉันได้ไปรวบรวมค่าใช้จ่ายที่เราจากเงินภาษีที่จะต้องจ่ายให้กับ คณะกรรมการกสทช.ชุดหนึ่งที่มีเจ็ดคนนี้นะคะต่อคนต่อเดือนเดือนหนึ่งนะคะข้อเฉลี่ยก็คือเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า เก้าแสน บาทต่อคนค่ะท่านประธานคะ มีอีกหลายอย่างที่ดิฉันอยากจะฝากไปถึงกสทช.ไม่ว่าจะเป็นการเบลอภาพร่องอก เบลอภาพเหล้าบุหรี่นะคะแล้วก็อาวุธต่างๆในละครรวมไปถึงในการ์ตูนด้วยค่ะตอนนี้นะคะแม้กระทั่งร่องอกเล็กๆน้อยๆของการ์ตูนก็ตามไปเบลอภาพอันนี้นะคะรองเลขาธิการกสทช.ได้เคยบอกกับดิฉันเป็นการส่วนตัวว่ามีผู้ร้องเรียนเรื่องนี้มาเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งจริงๆแล้วในเมื่อมีการร้องเรียนจำนวนมากดิฉันฝากฝากสตงด้วยค่ะช่วยให้ข้อสังเกตเพราะว่าการเบลอภาพอย่างนี้นะคะในสื่อละครในสื่อทีวีต่างๆทำให้เสียอรรถรสในการดูเด็กเล็กก็มาถามพ่อแม่ว่านั่นเขาเขาเบลออะไรจากที่ไม่ได้สังเกตเห็นตั้งแต่แรกนะคะก็ต้องมาถามพ่อแม่ว่านั่นคืออะไรกลับกลายเป็นยิ่งเป็นจุดสังเกตเข้าไปใหญ่และที่ดิฉันอยากขอให้สตงให้ให้ข้อสังเกตกับกสทชกสทชอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือเรื่องที่เรียกสื่อไปนะคะหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่าข้อปฏิรูปเรียกร้องปฏิรูปสถาบันสิบข้อหมายถึงการล้มล้างระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยก็มีการเรียกสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะไปขอความร่วมมือไปหารือใช้ข้ออ้างว่าหารือไม่กล้าออกมาเป็นคำสั่งค่ะเพราะว่ากลัวมีความผิดจึงใช้วิธีสร้างความเบอร์เบอร์สร้างพื้นที่ที่คลุมเครือให้สื่อไปเซ็นเซอร์ตัวเองนะคะไม่ยอมให้มีการถกเถียงกันทั้งสองฝ่ายออกทีวีว่าฝ่ายที่เห็นด้วยกับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับการปฏิรูปสถาบันหรือกับการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองซึ่งอันนี้ดิฉันเห็นว่าเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพสื่อท่านประธานคะเสรีภาพสื่อก็คือเสรีภาพของประชาชนเช่นเดียวกันค่ะเราควรจะให้มีพื้นที่นะคะในการถกเถียงทางวินทางปัญญาได้เพื่อความงอกงามของประเทศกสทช.จะต้องหยุดทำงานรับใช้นะคะอำนาจรัฐตั้งแต่เป็น สมัยคสช.ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้มีการเลือกตั้งกสทช.เป็นหน่วยงานหนึ่งที่ปิดจอดำทีวีตลอดมานะคะปิดทีหนึ่งสิบห้าวันปิดตลอดมาทำงานรับใช้คสช.รับใช้เผด็จการตอนนี้นะคะแม้ว่าจะเป็นการรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแต่ก็คือรัฐบาลทรราชสืบทอดอำนาจกสทช.เป็นหน่วยงานที่เป็นองค์กรอิสระรับค่าตอบแทนมากมายเป็นที่หวังนะคะดิฉันหวังว่าจะทำงานในมาตรฐานสากลค่ะหยุดรับใช้ระบอบประยุทธ์หยุดรับใช้ระบอบทรราชแล้วก็หันมานะคะส่งเสริมสิทธิเสรีภาพสื่อส่งเสริมสิทธิเสรีภาพในการรับข้อมูลข่าวสารที่รอบด้านของพี่น้องประชาชนการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่รอบด้านจะนำสังคมเราออกจากวังวนแห่งความไม่รู้ออกทะลุกะลาออกไปได้นะคะเพราะว่าแล้วก็จะสร้างความเจริญงอกงามทางเศรษฐกิจในที่สุดหยุดปิดกั้นสื่อนะคะหยุดปิดกั้นการรับรู้ของประชาชนเป็นข้อเสนอที่ดิฉันขอให้สตง.ได้ไปตักเตือนนะคะกสทช.ด้วยขอบคุณท่านประธานมากค่ะสวัสดีค่ะ